เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเราเรื่องของคุณครูเมืองสกลใช่ไหมฮะ
อืมอืม
ใช่ที่บอ
ใช่
ที่
กว่าเป็นคุณครูแพะ
ว่ากันว่า
ที่ติดคุกนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าจากข่าวที่คุณครูจอมทรัพย์แสนเมืองโคตรอายุ 54 ปีเนี่ยนะคะ อดีตข้าราชการครูที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุก
อืม
3 ปี 2 เดือน
ค่ะ
ในคดีขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ชีวิตตามข่าวนะคะ
อืม
ที่อำเภอเรณูนครจังหวัดนครพนม
อืม
เมื่อปี 2548 และได้รับอภัยโทษเมื่อปี 2558 ที่ผ่านมา
อืม
รวมแล้วเธอติดคุก 1 ปีกับอีก 6 เดือน
ค่ะ
ต่อมานะคะก็ร้องไปยังกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ DSI ค่ะ
อืม
ให้รื้อคดีทำใหม่ เพราะว่าคุณครูยืนยันว่าเป็นแพะรับบาป
อืม
เกี่ยวกับคดีนี้นะคะ ถึงจะพ้นโทษมาแล้ว แต่ว่าคนรอบข้างแล้วก็เพื่อนร่วมงานเนี่ยเขาก็ยังมองครูเป็นฆาตกรเข้าใจปะ
อืมเหมือนแบบว่าติดคุกมาแล้วอะไรอย่างนี้
ยังคิดว่าครูทำผิดจริงอ่ะ ก็คุณครูก็เลยต้องออกมาร้องขอความเป็นธรรม
คืออย่างนี้ที่เราเล่าเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องตั้งใจฟังให้ดีนะฮะ
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะพลิกไปเรื่อยๆฟังฮะ
เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยวันครูไงเขามีการสืบพยานเพิ่มเกิดขึ้นแล้วเขาว่าไงคดีมันจะพลิกยังไง
ครับ เมื่อวานเนี่ยนะฮะมีข่าวออกมาว่าคดีอาจจะพลิกครับคุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ
เพราะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะฮะและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ตรวจสอบ และก็ ยืนยัน
อืม
นะฮะว่าพนักงานสอบสวนในคดีนี้ทำสำนวนถูกต้อง
อืม
เป็นธรรม
อืม
ตามหลักของกฎหมาย
อืม
บอกด้วยว่ามีพยานครบถ้วน
อืม
ทั้งพยานบุคคลในที่เกิดเหตุ พยานวัตถุ และหลักฐานทางนิติศาสตร์
อืม
ประเด็นคือตอนนี้สังคมเนี่ย กำลังสงสัยว่าใครคือแพะ ในคดีนี้กันแน่
เหมือนดูซีรีส์เลยเนาะเหมือนดูหนังเลยอะ
มันยิ่งกว่าซีรีส์เมืองนอกหากผลสรุปออกมาว่าพนักงานสอบสวนทำสำนวนผิดจริง
เนาะมันเหมือนซีรีส์เมืองนอกเลยอะ อืม
นะครับ ก็จะมีการเยียวยาตามกฎหมายแก่ผู้เสียหาย
อืม
แต่หากผลสอบออกมาว่าครูจอมทรัพย์เนี่ยแจ้งความเท็จนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่ทำผิดจริงเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะต้อง มีการฟ้องกลับ
อืม
นี่แหละฐานทำให้ตำรวจเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
ทีนี้อยากจะทราบความเคลื่อนไหวล่าสุดเดี๋ยวเราถามทางโปรดิวเซอร์ของเราคุณออเลย
คือเมื่อวานเขามีสืบพยานใช่ไหมพี่ออ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อวาน
แล้วคือพยานมาไหมคนที่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนขับ
คือเมื่อวานนี้พอเดี๋ยวกับมีการสืบพยาน
ค่ะ
และมีการคุยกันเพิ่มเติมเมื่อวานคือประเด็นนี้อย่างนี้ดีกว่ามันซ้อนมาก
งงไปหมด
อืม
นะ เราจะไม่ได้ตัดสินเลยทั้งสิ้นเรานี่คือตามเนื้อผ้า
ตามเนื้อผ้าคือเมื่อ
ออได้ติดตามเกาะติดเรื่องนี้อย่างตั้งแต่มันเกิดขึ้นเลยล่าสุดเกิดอะไรขึ้นครับมีความเคลื่อนไหวใช่ไหมออ
เล่าภาษาชาวบ้านสิเล่าภาษาชาวบ้าน
ภาษาชาวบ้านเมื่อวานนี้ก็คือมีการสืบพยานใหม่ มีการนัดครูไปสืบพยานใหม่
อ่า อ่า
ปรากฏว่า นายสับวาปี
อ่า
ที่ยอมรับว่าเป็นคนชน
อ่า
อ่า
แล้วก็พยาน
ที่บอกว่าครูกับเพื่อนไปหา
ไม่ปรากฏตัวที่ศาล ใช่ไม่ปรากฏตัวที่ศาล
ไม่มา อ่า
อืม
นะเมื่อวานนี้อัยการจังหวัดนครพนมเนี่ยโจทก์ในคดีเนี่ยก็เลยขอให้ยื่นเรื่องคัดค้านให้สืบพยานใหม่
อืม อืม
ก็คือเลื่อนวันไปนั่นแหละ
เออ อืม
ตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าครูเนี่ยก็มีการน้ำตาคลอเบ้าอยู่หน้าบัลลังก์ว่า
อืม
เสียใจเพราะว่า
เสียใจเพราะว่าคือเรื่องมันยืดเยื้อมาก
อืม
อืม
ครูเสียทั้งอิสรภาพ
อืม
ครอบครัวเงิน
อืม
อาชีพเสียหมดทุกอย่าง
อืม
อยากให้รีบให้เรื่องนี้จบเร็วๆ
อืม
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 นะทางศาลก็บอกว่าอ่ะจะรีบให้
อืม
นัดสืบพยานใหม่วันที่ 8 9 10 กุมภาพันธ์
อ่
อืม
ก็คือเดือนหน้าที่จะถึงนี้
า อืม
ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่มีเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาเนี่ยคือเมื่อวานนี้ของจเรตำรวจแห่งชาติ
อืม
ครับ
อืม
ก็คือ พลตำรวจเอกปัญญามาเม่น
ว่า
เขาบอกว่า
พูดกับผู้สื่อข่าวของคมชัดลึกว่า ในคดีนี้ ผู้ที่ สืบสวน
อืม
ทำสำนวนเนี่ยทำถูกต้องทุกอย่าง นี่ตำรวจยืนยันอย่างนั้น
อืม อืม
ทำถูกต้องทุกอย่างในการสืบพยานหาข้อมูลหลักฐานในวันแรกที่เกิดเหตุ
อืม
ทำถูกต้องทุกอย่างเลย
อืม
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามย้ำอีกว่าแล้วทางจเรตำรวจเนี่ย คิดว่าครูเนี่ยเป็นผู้ผิดจริงหรือเปล่า
อืม
ทางจเรตำรวจก็บอกว่าให้ยึดตามที่ศาลตัดสินก็คือไม่ได้ฟันธงแหละว่าครู
อืม
อืม
ผิดหรือไม่ผิด
อืม
อืม
แต่ในช่วงท้ายของการให้สัมภาษณ์
อืม
ทางพลตำรวจเอกปัญญามาเม่นเนี่ยก็บอกว่า
ครับ
อืม
มีขบวนการหนึ่ง
อืม
อาจจะอยู่เบื้องหลัง
อ
อืม
ซึ่งในทางภาคอีสานเนี่ยจะมีขบวนการหนึ่งคือ
ืม
รับจ้างติดคุก
อืม
รับจ้างติดคุกนี่คือ
อืม
รับจ้างติดคุกเพื่อทำให้กระบวนการยุติธรรมและตำรวจเนี่ยมีความเสียหายอัน
เหมือน
อืม
อืม
นี้ที่ท่านพูด
อืม
อืม
ก็อาจจะเกี่ยวเนื่องกับคดีนี้ด้วยหรือเปล่าอันเนี้ย
อืม
อืม
ทางจเรตำรวจแห่งชาติบอกว่าอีกวันสองวันคือท่านพูดเมื่อวานก็น่าจะเป็นวันนี้
ครับ
อืม
จะมีข้อมูลและหลักฐานใหม่ๆออกมา
อืม
ให้ได้เห็นกันว่าเรื่องคืออะไร
อืม อืม
เหมือนดูหนังเลยแล้วเนี่ย
เหมือนมาก
โอ้มันเหมือนมันไม่ได้ซับซ้อนในเรื่องคดีเรื่องเนื้อเรื่องแล้วอะ
คือ อืม
อืม
ใช่
มันไปซับซ้อนในเรื่องการทำงานใช่ไหม
มันลง detail ไปเยอะมาก
ตอนนี้ฝั่งหลายคนก็เห็นใจคุณครู
อืม
โอ้
ฝั่งหลายคนที่ได้ฟังข้อมูลตำรวจก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้คือกลายเป็นว่าสังคมแบ่งแยกเป็นสองฝ่ายว่าฝั่งหนึ่งเป็นอยู่ฝั่งตำรวจฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งคุณครูถูกไหมแสดงว่าในเรื่องนี้ต้องมีใครสักคนที่
ใช่ ใช่
อืม
พูดความจริง
ซึ่งคนน่ะอยากให้เรื่องนี้จบเร็วๆ
เออ
อืม
พอจบเร็วๆปุ๊บจะได้รู้กันเลยว่าฝั่งไหนผิดกันแน่ซึ่งถ้าฝั่ง
จริง
เราก็อยากรู้
ไหนผิด คือชาว
เดี๋ยวก่อนถ้าเกิดว่าผลที่มันออกมาสมมติ
อืม อืม
มันก็ต้องมีเงิบสักฝั่งแล้วอ๋อใช่ไหม
มีเงิบใช่
ใช่
เงือบ
ไม่ใช่มันต้อง
ใช่
แรงด้วย
มีเงิบแรงด้วยฝั่งหนึ่ง
ช้อยเดี๋ยวก่อน choice เรามีอะไรบ้าง
ครูกับตำรวจมีอยู่สองอย่าง
ก็ครูกับตำรวจแค่สองฝั่งถ้าครูก็
สองฝั่ง
จริงเหรอหรือมัน
ใช่
ถ้
มีอาจจะมี choice อื่นที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า
ไม่มีมีแค่สองคน
าครูผิดก็คือทางตำรวจบอกว่าก็จะต้องมีการดำเนินคดีกับครูที่
ฟ้องกลับ
อืมอืม
ทำให้ตำรวจเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
อืม
ถ้าฝั่งครูถูกฝั่งครูถูกขอโทษนะครับก็แสดงว่า
อืม
จะต้องมีการสืบสาวเราเรื่องไปว่า เหตุมันเกิดจากอะไร ใครเป็นคนทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้น
อืม
ใครเป็นผู้ทำผิดกันแน่
อืม อืม อืม
โอ้โห
เหมือนดูซีรีส์เลยอะ
เราจะได้รู้ในอีกไม่นานนี้ไหมพี่ออ
คือคอมเมนต์หลากหลายมากนะครับเช้า
เหรอ
ทุกคนอยากให้
วันนี้บอก
คนบอกว่ายังไงบ้างเราอยากรู้
จบเร็วๆจริงๆ
คุณอลงกฎบอกว่าเพอเจอร์รับจ้างติดคุกนะฮะ
ว่าคนคอมเมนต์ อืม
พนิชาอะไร รับจ้างอะไร
ชื่อ
แล้วชื่ออะไร
รับจ้างติดคุกนะครับ คุณอ้นสิริบอกว่าชอบพี่ออพูดมากค่ะวันหลังถ้าเราไม่รู้เรื่องอะไรเราก็ถามโปรดิวเซอร์ได้นะครับ
อืม เพราะว่าพี่ออเนี่ยเขาวันๆเขาไม่นอนเขานั่งเปิดทุกเว็บไซต์เลยแล้วเขาชอบเรื่องชาว
ครับ
เพราะพี่ออจะคอย brief พวก
บ้านเขาชอบมาก
สัญชัยบอกว่าน่า
เราทุกๆวัน
ใช่
สงสารจังแม่พิมพ์ของชาติ
อืม
คุณพานุมัติบอกว่าคดีนี้ซับซ้อนมากๆนะครับ
อืม
ต่อมานะฮะ นิตยาบอกว่าเป็นครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติจะไปรับจ้างติดคุกเพื่อนะส่งข้อความของคุณมาเรื่อยๆผ่านทาง
อืม อืม
Facebook Live ของเราเพราะว่าเราอยากจะอ่านข้อความเกี่ยวกับข่าวนี้เหมือนกันนะฮะ
อืม เราอยากรู้ว่าสังคมคิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไง
ใช่ไง เราอยากจะรู้ว่าคุณอ่านแล้วฟังแล้วรู้สึกยังไงนะวันอันนี้คืออัปเดตให้ฟังคร่าวๆอ๋อคิดว่าอีกไม่กี่วันเราน่าจะทราบผล
อืม
อีกไม่กี่วัน เพราะว่าทางตำรวจจะเปิดเผยหลักฐานใหม่ออกมา แล้วก็ถ้าทางตำรวจ
อืม
จับต้นขบวนการของการรับจ้างติดคุกได้เนี่ย
อืม
มันก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆ ที่เราตกใจกันมากขึ้นว่า
อืม
มีแบบนี้ด้วยเห
มีแบบนี้ในประเทศไทย
นี้ด้วยเหรอ
รอ
ด้วยหรือ
นี่ไง
อืมอืม
แต่อาจจะเกี่ยวข้องกับคดีของครูจอมทรัพย์หรือเปล่าไม่รู้
อืม
เออ
อืม
ก็ต้องติดตาม
เรื่องนี้มันดีอย่างหนึ่งนะมันทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่ <laughs> อย่างที่มันเป็น
อย่างที่เราคิด
ถูกต้อง
หรือว่า
นี่คือธีมของรายการเราวันนี้
มันลึกลับมากเลยอะ
แต่มันทำให้มองได้อีกอย่างหนึ่งว่าสังคมไทยคืออะไรอีกแล้วอ่ะมันคืออีกแล้วถูกป่ะมันเป็นเรื่องเละเทะฟอนเฟะอีกแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะ
อืม อืม
ถูกไหมไม่อยากให้เกิดขึ้นกับบ้านเราอ่ะ
อืมคือว่าไม่ว่าสุดท้ายฝั่งไหนจะถูก มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเรื่องแบบนี้ไม่ควร
มวลทอง
มองถามว่ามีอะไรดีเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างดีที่มันมีเรื่องนี้เกิดขึ้น
จะเกิดขึ้น อืม
เราจะได้เห็นบางอย่าง
อืม
และเราจะได้ทำให้มันไม่เกิดขึ้นในสังคม
ใช่
แต่เราอยากรู้
อีก
ถูก
ต่อจากนี้ไป
นะบางทีนะแบบเราแบบตอนนี้โซเชียลมันแบบมันเข้าถึงง่ายกับทุกคนบางทีเรื่องนี้พอดังขึ้นมามันอาจจะมีแบบใครที่เป็นเบาะแส
ไม่
หรือรู้เรื่องนี้จริงๆอ่ะสักคนที่อาจจะแบบ
เรามั่นใจไงหลังจากที่เราคุยเรื่องนี้หลังจากที่มีการรายงานคนในโซเชียลมีเดียก็จะมีการขุดจะมีการคุยในโซเชียลมีเดียตอนนี้หรือว่าในออนไลน์เนี่ย
ขุดหา เขาทำตัวเป็นนักสืบมะ
เขาเม้นกันยังไงส่วนใหญ่
ฉ่ำเลยมั้ย
ตอนนี้เขาก็ สงสารครูด้วยส่วนใหญ่จะสงสารคุณครู
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็
อืม
มันมีแบบนี้ด้วยเหรอทำไม
อืม
เนี่ย
ตำรวจออกมาเปิดเผยข้อมูลอย่างนี้ว่า
ครับ
อืม
ฝั่งคุณครูอาจจะตอนนี้มันมีการใช้คำคำหนึ่งคือแกะหรือแพะ
อืม อ่า
ครูเนี่ยคือแกะหรือแพะ
อืม
นะ แกะก็คือ
อ่า
ถ้าชาวโซเชียลใช้กันเด็กเลี้ยงแกะ หรือเป็นแพะคือเป็นคนที่ต้องรับผิดแทนคนอื่น
แกะ แพะ ระบะอืม
ตอนนี้ เรื่องจบเร็วจะดีที่สุดแต่จะต้องมีฝั่งในฝั่งหนึ่งที่
อืม
มีความเสียหายยิ่งใหญ่แน่นอน
อืม โอ๊ยตายแล้วเครียดเครียดคุณ
ไม่เครียดไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละ
โอ๊ย ใช้เก้าอี้นวดเครียดค่ะเครียด
แต่ข้อความมากันรัวเลยนะฮะเช้าวันนี้โอ้โห
รัวสิคนชอบเรื่องแบบนี้เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่แบบเอาจริงเรื่องแบบนี้มันอาจเกิดขึ้นกับใครก็ได้ คิดออกปะ
จะแกะหรือจะแพะหรือจะกระต่าย เพราะกระต่ายคือปีนี้คือปีชงของคุณเขา
ก็เนี่ยคอมเมนต์ขออ่านคอมเมนต์เพิ่มเติม
เถาะชงนะคะ
คุณครูเกิดปีกระต่ายหรือเปล่า
อีกนิดนึงน้ำนิ้งบอกว่าเขาสันนิษฐานค่ะไม่ได้ฟันธงว่าครูรับจ้างติดคุก
อืม อืม
นะฮะ ต่อมาครับ พานุมาตรบอกว่าใช่ผิดตรงที่จ้างติดนี่แหละประเด็นของการ ซับซ้อนคดีพลิกลึกลับแน่นอนนะครับ
อืม
สารวัตรบอกว่าเชื่อครูมากกว่าครับคนไม่ผิดยังไงก็ไม่ผิดอยู่วันยังข้ามติดคุกมาแล้ว
อืม
แล้วยายจะหาเรื่องติดคุกอีกครั้ง
อืม
เชื่อว่าครูบริสุทธิ์
อืม
รักนี้บอกว่าสุราษฎร์ฝนตกค่ะ
ขอบคุณคุณสุราษฎร์ฝนตกค่ะเรา
อ๋อขอบคุณนะคะ
นะครับคุณรักนี้ตอบมา
ห่วงใย เรื่องน้ำท่วมทางใต้เหมือนกันค่ะ